อ่ะมาดูกันครับ เงื่อนไขในการซื้อ อันนี้เราดูที่ เอช หนึ่ง เอช วัน นี่สำหรับเป็นกราฟทองคำนะ อย่างแรกเลยที่เราจะดูเนี่ยคือดูชุดนี้ อาร์ เอส ไอ ชุดคราวนี้ อาร์ เอส ไอ คืออยู่ตำแหน่งของ Oversold จุดนี้เลยฮะที่เราดูเลยเงื่อนไขแรกนะ นี่คือเงื่อนไขหนึ่ง อย่างแรกเลยดูเลย ถ้าเขามาย่ำย่ำชุดนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ มาย่ำย่ำชุดนี้ตำแหน่งของ Oversold เนี่ยให้เรามองแล้วว่า ให้เรามองแล้วว่า โอกาสที่ ราคาลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้ขึ้นเงื่อนไขที่หนึ่งนะ เงื่อนไขที่สองก็ เงื่อนไขที่สองก็คือดู แมค ดี ต่อไป แมค ดี เกิดอะไรขึ้นชุดนี้ แมค ดี เริ่มอยู่ด้านใต้น้ำแล้ว แล้วเขาตัดขึ้นเนี่ยตัดขึ้นชุดนี้ตัดขึ้น พอเราดูเรื่องตัดการตัดขึ้นของ แมค ดี บางทีเราก็ราคากราฟยังไม่เกิดยังไม่เกิดอะไรขึ้น เราดูแท่ง histogram ด้วยแท่ง histogram ที่เกิดขึ้นชุดนี้เห็นไหมราคาแรงซื้อเริ่มจะลดลงลดลง แรงขายเริ่มจะลดลงลดลง เริ่มแบบสั้นลงแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยให้เรามองเลยว่าชุดเนี้ยเข้าตามเงื่อนไขที่สองแล้วอ่าเงื่อนไขที่หนึ่งตรงนี้นะนี่เงื่อนไขที่สองแล้วแต่นี่เราดูต่อไปอีก ถึง แมค ดี จะบอกแล้ว histogram จะบอกแล้ว แมค ดี เริ่มตัดแล้ว histogram เริ่มเขียวแล้วและเริ่มเกิด golden cross แล้วเราต้องดูอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ เงื่อนไขที่สามราคาเกิดอะไร ราคาเกิด price action เนี่ยรูปแบบเขาคุณจะเป็นรูปแบบ W ยกตัวอย่างเงี้ย W เนี่ยโอกาสที่เขาจะไปค่อนข้างสูงเลยทฤษฎีดาวอ่าแต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาเป็น W W เงี้ยเรายังไม่ได้ให้ค่าอะไร เราแบบเอาอาจจะเทรดได้ แต่ว่าคือเหมือนกับทรงมันยังยังย่ำย่ำอยู่ยังเป็นฐานที่เฉย มันยังไม่แรงเท่าไหร่ ทรงนะ เหมือนฐานฐานทำฐานเฉยๆว่าเขายังไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นรูป W ลักษณะเนี่ยเนี่ยโลเขายก โลเขายกขึ้นเนี่ยค่อนข้างแรง ทีนี้ให้เราเข้าอย่างไง ในเมื่อราคาเกิด action ละเกิดเกิด pattern รูปแบบคมครบหมดละ ให้เราดูขาที่สองของเขาเนี่ย ขาที่สองเขาเกิดเป็น price action เห็นไหมราคาเกิดเกิดเป็น price action เป็นรูปแบบของ price action อ่า ราคาเกิดเป็นรูปแบบของ price action แล้วเขาก็ทะลุตรงนี้ low high ของเขาขึ้นไปละอ่า high ของเขาขึ้นไปละ ทีนี้ เราก็หาจุดที่เข้าเลยเลยก่อนจบชั่วโมงปุ๊บเข้าเลยชุดแรกเลยหนึ่งไม้แรก แล้วก็ไม้ที่สองก็คือหาจุดที่เขาย่อตัวลงมา ใน พี เอ ชุดเนี้ย ใน พี เอ ของแท่งเนี้ยให้เราหาเข้าออเดอร์อีกไม้หนึ่งในจุดนี้ ยิงแค่สองไม้พอเข้าแค่สองไม้พอแล้วทีนี้จะมีจุดตัดกำไรกับจุดตัดขาดทุน เราไม่รู้จะวางตรงไหนถ้ามันมีโอกาสแล้วฮะที่กราฟจะ ไปแล้วก็กลับตัวลงไปเลยก็ได้ใครจะรู้ อ่ามันมีโอกาสอยู่ละ ทีนี้เราจะทำยังไง เราวาง stop loss นะ ถ้าเราวางแท่ง พี เอ เงี้ย มันจะแคบไป คือชุดนี้วางเราวางได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่ปลอดภัยถือปลอดภัยแต่เขาจะเปลี่ยนเทรนแน่ๆคือชุดนี้ ไส้ของเขาเนี่ยฐานของเขาเนี่ย เป็นจุดวาง stop loss เอส แอล มันจุดวาง เอส แอล ของเขา ชุดเนี้ยจุดวาง เอส แอล ของเขา อ่าแล้วทีนี้ตัดกำไรอ่ะ ตัดกำไรคือสวิงเห็นไหมสวิงนี่คือหัวสวิงแล้วตรงนี้ฐานสวิง เราก็เอา Fibo คาดเลยวัดมาเลย Fibo คาดมาเลย อ่าถึงนี่เลย Fibo นะคาดมานี่เลย แล้วตัดกัดกำไรตรงไหนแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยคุ้มละ ตอนนี้ไปเช็ค risk กับ อาร์ อาร์ ตอนนี้เราเช็ค risk กับ อาร์ อาร์ ละเนี่ยเราขาดทุนเราขาดอยู่ประมาณชุดนี้ แสดงว่าเราถ้าเราเอาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะอยู่ประมาณนี้ แสดงว่าเราได้กี่กี่ส่วนหนึ่ง สอง เราได้ถึง สาม ต่อหนึ่ง เวลาเราขาดทุน เราขาดแค่หนึ่งส่วน เราขาดแค่หนึ่งส่วน เห็นไหม เวลาเราขาดทุนเราขาดแค่หนึ่งส่วน แต่เวลาเราได้เราได้สาม ถือว่า R คุ้ม อาร์ ชุดนี้คุ้มผมเคยคิดที่ว่า จะใช้ stop loss ชุดนี้นะ stop loss ชุดด้านล่างเลย คือชุดนี้ของฐานของเขาเลย แต่ผมมองแล้วว่า ถ้าวัดจาก อาร์ อาร์ มันไม่คุ้มฮะมันคือหนึ่งต่อหนึ่ง คือมัน มันไม่คุ้มนี่จะไปเทียบกันที่ win rate ละ อืมมันไม่คุ้มฮะ มันต้องวัดที่ risk หนึ่ง อย่างแรกคือ ชุดแรกคือหนึ่งวัดกันที่ risk risk reward อัตราการแพ้ชนะอย่างเอ้ยดิดอย่างแรกคือ W win rate อัตราการแพ้ชนะ ข้อที่สองคือ วัดที่ R risk Risk reward คือให้สองอ่า win rate กับ risk เนี่ยพอๆกัน หนึ่ง win rate อยู่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์คือ สิบ ครั้งเนี่ย ชนะสักหกครั้ง แพ้อาจจะแพ้ถึงสี่ครั้งอะไรเงี้ยนี่คือ win rate ให้อยู่ประมาณเนี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเก่งละ หรือ อาร์ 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 ถ้า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ย ยังไงซะเราก็อยู่ทุน ถ้าเกิดเป็น win rate ประมาณนั้น ห้าสิบ-หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราเพิ่ม risk risk ของเขาก็คือ สาม ต่อ หนึ่ง สาม ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แสดงว่าถ้าเราชนะสักห้าสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ยังกำไรอยู่ นี่คือจุดที่ทำไมต้องวาง stop loss ตรงนั้นทำไมต้อง ต้องอเข้าจุดนั้นทำไมต้องเข้าอย่างนี้ และเข้าอยู่ประมาณนี้ เราจะไม่พูดถึง martingale เราพูดถึงการเข้าเป็นระบบเนี่ยเราต้องมีขาดทุนและแพ้บ้าง ประมาณนี้